สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องเป่าลมร้อนนะครับหรือว่า Hot Air เพราะผมก็ได้สั่งซื้อมาจาก ทางเว็บไซต์ Shopee นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ทางเพื่อนๆดูกันว่า มันเป็นยังไงกันนะครับ เปิดกล่องขึ้นมาก่อน ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา นะครับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้ว อย่าเปิดกล่อง ให้ดูนะครับ จะมีคู่มือ ตัวนี้เป็นรุ่นที่มันจะมีหัวแรง แถมมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นหัวแรงแยกออกมา ไม่ได้ไม่ใช่หัวแรงที่ติดอยู่กับเครื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นสายไฟ สายไฟนะครับ เป็นปลั๊กกลม นี่ที่วาง ที่วางหัวแรง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่วางตัว hot gun นะครับ ติดแม่เหล็กด้วย น็อตติดเลย ก็ จะมีหัวหัวเป่า หัวเป่าลมนะครับ จะมีอยู่สาม สามไซส์ มีสามขนาด จะมีหัวใหญ่หัวกลางแล้วก็หัวเล็กนะครับ ก็ แล้วก็เป็นตัวเครื่อง ตัวนี้ก็จะมีหัว หัวหัวเป่านะครับ ก็จะมี เป็นปลายหัวแรงนะครับเอาไว้เปลี่ยน เปลี่ยนหัวแรงกับตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบ เป็นแบบสึกได้ครับไม่น่าจะเป็นแบบไม่สึก ก็เรามาดู เครื่องเป่ากัน หมูตัวเครื่องเบาๆนะครับตอนแรกนึกว่าจะหนัก เบามากเลยเล็กด้วย ยี่ห้อ JCD รุ่น แปดห้าแปด ดี นะครับ อืม เป็นพลาสติก ส่วนโครงนี่เป็นเหล็ก เป็น เหล็กบางๆนะครับ ส่วนหัวเป่าก็จะเป็น มันเป็นแบบ หมุนๆครับให้ลมมันมันหมุนวนได้ นะครับ ส่วนจะมีหัวใส่ตรงนี้ เวลาที่เป่า อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะแกะข้างในดูว่าเป็นยังไงนะครับเพราะมันเบามากเลย ตามสไตล์ของผมมันต้องแกะข้างในครับถึงจะ เรียกว่าเป็นการรีวิว ผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ เปิดยังไง โอ้ข้างใน เป็นแบบหม้อแปลงแบบสวิตชิ่งนะครับเล็กๆเอง ตอนนี้มันจะเป็นหม้อแปลงแบบว่าแกน อี ไอ ใหญ่ๆซะอีกแกนเล็กซะอีก ลองดูด้านหน้า ผมเห็นบางรุ่นนะครับเขา ข้างในเขาเป็น บางรุ่นข้างในจะเป็นหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่ๆ ซึ่งน่าจะทนกว่า แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นสวิตชิ่งมา ข้างในมีแค่นี้เองนะครับ จะเป็นบอร์ดเล็กๆงานหยาบมากเลย เห็นตรงนี้ไหมครับ มีเหมือนมีการซ่อมแซมด้วย เอาสายไฟมาต่อกับไอตัวน่าจะเป็น เอ็ม ซี ยู เป็นชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ สายมาต่อซึ่งเหมือนดัดแปลงแก้ไขสักอย่างหนึ่ง นี่เป็นหม้อแปลงสวิตชิ่งเล็กๆ ทีนี้ผมไม่เห็นว่าเป็นเบอร์อะไรน่าจะเป็น ไอ ซี Regulator ครับ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะลอง ยกชิปดูว่ามัน จะใช้งานได้ดีไหมนะครับผม เอาละเดี๋ยวมาดูตัวปืนกันบ้าง ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เปิดตัวปืนดู นะครับข้างในของตัว ปืนเป่าลมร้อนนะครับก็จะมีพัดลม ตัวหนึ่งนะครับเป็นพัดลม brushless ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อย มิลลิแอมป์นะครับเป็นตัวเป่า จะดูดลมมาข้างๆตรงนี้ครับ ดูดลมข้างๆแล้วเป่าออกไป ตัวนี้เป็นแค่เป็นเป็นน่าจะเป็นแค่ terminal ไว้พักสายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นลดความร้อน ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ามันเสียนะครับ มีอะไรขายอยู่ ตัวนี้เป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกแบบว่า กันความร้อนได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวน ตรงนี้ผมเข้าใจแล้ว มันน่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นมีสวิตช์อยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสวิตช์แม่เหล็ก แล้วก็รีดสวิตช์นะครับ ก็วางไว้ปุ๊บมันจะทำการตัด ตัดไฟ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมีสวิตช์อยู่แถวๆนี้ แต่ว่าไม่มี ตัวนี้มันเป็น เป็นแม่เหล็กครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองยกพวก ไอ ซี ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมนะครับ ผมจะลองยกตัวเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ปกติผมก็ใช้ตัวแรง ก็ผมก็กะว่าจะซื้อมาใช้ซ่อมพวกงาน เอส เอ็ม ดี นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันส่วนใหญ่ก็จะมีแต่งานอย่างนี้ ตะกั่วค่อนข้างจะแห้งนะครับเมื่อกี้ ต้องใส่ตะกั่วเข้าไปหน่อยนึง ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กบอร์ดโน้ตบุ๊กจากโรงงานก็ ตะกั่วมันก็แห้งๆหน่อย ตัวนี้ นะครับ ครับผมก็ วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ